เก่า ไอ้ตัวเก่าขึ้นไหม
นี่
ตั้งค่าเท่าไหร่เนี่ย
ศูนย์จุดสี่หกไมโคร
เออนี่
ตัวเดิมมัน ศูนย์จุดสี่เจ็ด เพี้ยนนิดเดียวเอง
ไหน
ไม่มีผล
อันนี้ศูนย์จุดเจ็ดหรอ ปลั๊กมันมันขาดหรือเปล่า
นี่นะ ก็ที่ตัวมันเขียนว่า
ใช้ได้
ศูนย์จุดสี่เจ็ด ไง เนี่ยศูนย์จุดสี่หก
เออ
เนี่ย
ยังใช้ได้บอกงั้น
ยังใช้ได้
เอาแล้วมันเสียตรงไหน
แล้วดูไอ้ตัวเนี้ยอ้าวไอ้ตัวนี้มันเป็นอะไรกันแน่ ไดโอดหรือคอนเดนโง่
ไม่รู้ ไม่ขึ้นเลย
มันไม่ใช่อันนี้เป็นไดโอดนี่ ไม่ผิดหรอกนี่ นะ
ศูนย์จุดห้า
นะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง ใช่ อันนี้เป็นไดโอด
เดี๋ยวนี้มัน
อันนี้มันคอนเดนเซอร์
มันละลายอ่ะ
ใช่มันโดนความร้อนไง
เออเสียหมดอ่ะ มันใช้ด้วยกันได้ไหมน่ะ
ก็ไดโอดกับคอนเดนเซอร์มันก็ทำงานคนละอย่างกันอยู่แล้ว
เอาแล้วไม่เหมือนอีกงั้น
ไม่เหมือน นะอันนี้พอมาเป็นคอนเดนเซอร์วัดไดโอดเนี่ยนี่ตั้งค่าวัดไดโอดนะ
อืม
ไม่ได้นะมันไม่ขึ้น นะมันไม่ขึ้น อ่าถ้าเป็นวัดคอนเดนเซอร์อ่ะ ศูนย์จุดสี่หก อ่าสับทางอีกอ่า ได้เหมือนเดิมไหมอ่ะ ก็ ศูนย์จุดสี่หก ไม่เป็นไรไอเนี่ยไดโอดแน่นอน ไม่ผิดหรอกใช้ด้วยกันไม่ได้หรอก ไม่รู้ว่าวงจรเป็นยังไงใช้ไดโอดแทนบอก ไม่ได้เลย
มันไม่ได้มันไม่ได้นี่มันอันนี้
อ่าอันนี้เป็นไดโอด
ไอ้ตัวนี้เรารับไฟมาจากกล่องแล้วก็ แล้วไอ้แล้วไฟจ่ายเส้นหนึ่งไปหาคอยอ่ะอย่างนี้นะ
อืม
ไฟจากกล่องอ่ะ
ทำหน้าที่หน่วงอ่ะ
ไม่รู้เขาเรียกอะไรหรอก แต่ตัวนี้มันมีเส้นหนึ่งวิ่งไปหาคอยอ่ะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่มีอันนี้ไม่ติด
ศูนย์จุดสี่เจ็ดไมโคร
มันสกปรกว่าลองขัดดูไหม
ก็ขัดได้แต่ขั้วครับมันก็เหมือนคอนเดนเซอร์ทั่วไปนั่นแหละ
เออไม่ขัดให้มันสะอาดอ่ะ
ลองขัดขั้วล้างดูดิเอา
ไก่ไม่รู้เรื่องหรอก มึงอะล้าง